สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนๆทั้ง YouTube แล้วก็ แฟนๆของน็อค Channel ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับสี่สิบเอ็ดขวบปีแล้วครับก็เพิ่งได้มา admit โรงพยาบาล เป็นครั้งแรกในชีวิตครับสองคืนครับ มีก็มีเพื่อนที่เพิ่นอยู่ รวมอยู่ในห้อง อยู่นำกันนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทีมแพทย์ทีม พยาบาลนำครับ ผมก็บ่บ่อยากใส่คำว่าผูกพันหรอกครับ ผมก็บ่อยากมาอีก <laughs> แต่ก็ผมมาอยู่นี่สองคืนผมก็ได้รับการดูแลที่ดี ผมก็ ซึ่งในน้ำใจเพิ่นครับ ถึงแม้บางเทื่อ ก็อาจถูกดุด่าแด่จักหน่อยหนึ่งแต่ก็เพิ่นก็ รักษาเอาจนเราสามารถกลับไปอยู่บ้าน ไปใช้ชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ผมก็ดีใจหลายครับมื้อนี้ผมจะได้ออกแล้วอ้อ มื้อนี้กลับแล้วเด้อกลับ กลับบ้านปะแล้วเด้อ <laughs> ยายมื้อนี้ผมสิได้กลับแล้วเด้อ กลับบ้านปะแล้วมื้อนี้บ๊ายบาย <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมชีวิตนะครับ ที่เราบ่เคยมีมาก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเพิ่งเคย ได้มาแอดมิดโรงพยาบาลนี่แหละครับ ก็ อย่างใดก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ อย่าได้นอนโรงพยาบาล ให้แข็งแรงถ้วนหน้า ขอบคุณครับ